สวัสดีครับ ผมถาปนพงศ์ครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford American Motor เชียงรายครับ วันนี้มีมานำเสนอระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ซึ่งมีใน Ford Everest สองจุดสอง Titanium Plus และ สามจุดสอง Titanium Plus แล้วก็ Ford Focus ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าระบบนี้ใช้งานยังไง อัจฉริยะยังไงครับ มาดูระบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพานำไปลองดูในที่บริเวณถนนนะครับ ดูว่าระบบนี้ช่วยเราได้ยังไงมั่งสำหรับเวลาในที่คับขันที่จอดที่ห้างพื้นที่ที่คับแคบที่เราบางทีเราไม่สามารถจะคำนวณด้วยตัวเองได้แม่นยำ เราจะลองดูว่ารถอัจฉริยะระบบนี้จะช่วยเราได้ยังไงฮะสำหรับสุภาพสตรีที่ยังขับรถที่ยังไม่คล่องระบบนี้ช่วยได้เป็นอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเริ่มออกถนนนะฮะพอเราเห็นเป้าหมายจะจอดข้างหน้านะฮะ เห็นแล้วข้างหน้า เดี๋ยวเราจะเริ่มกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวครับ อยู่ด้านล่างตรงคอนโซลจะเขียนว่า P แล้วมีรูปพวงมาลัย เซ็นเซอร์ตรงหน้าจอจะเริ่มทำงาน เราก็จะเดินไป เดินหน้าไป ความเร็วไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเปิดเป็นด้านซ้ายเซ็นเซอร์จะเริ่มจับครับแต่หากเราจะเลี้ยวทางด้านขวาเพื่อจอดด้านขวาเราต้องตบไฟเลี้ยวขวาเพื่อเปลี่ยนให้เซ็นเซอร์ทำงานพอระบบบอกให้หยุดเราก็หยุดนะเราก็เริ่มเข้าเกียร์ถอย เสร็จแล้วก็ปล่อยมือเลยครับ ให้ระบบทำงานเองครับ ไม่ได้จับพวงมาลัยเลยครับแล้วคอยแตะเบรกคอยแตะเบรกไว้มีสัญญาณเตือนนะฮะระยะถอย พอระยะเตือนที่หยุดเราก็หยุดครับ แล้วก็เริ่มเข้าเกียร์เพื่อเดินหน้า เหมือนเดิมครับ ปล่อยพวงมาลัย เดี๋ยวระบบจะทำงานเองนะฮะ พอเลิกระบบเข้าจอดเรียบร้อยปุ๊บจะขึ้น เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือระบบ ถือว่าเป็นระบบเทคโนโลยีในการช่วยขับขี่นะ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ
เกมนี้ใกล้หมดเวลาเต็มทีแล้วครับ ถึงตรงนี้ทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ครับ แต่มีจุดโทษเกิดขึ้นแล้วครับ
ไม่พลาดช็อตสำคัญ แม้ขณะที่ต้องถอยจอด ด้วยระบบช่วยจอดอัจฉริยะใหม่แบบถอยเข้าซอง
เข้าไปแล้วครับ
ตอบสนองได้ดั่งใจกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ
New Focus with EcoBoost Turbo.